เจอคนไป Daddy แล้วหนูเห็นว่าแบบมันสวยแล้วมันน่ารักเลยลองมาดู
ลูกสาวพี่อ่ะเป็นลูกค้าประจำก็จะพาพี่มาช้อปปิ้งที่นี่
ชอบความน่ารักของแบรนด์มีสไตล์ดี
สติกเกอร์หลายอย่างมันมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
น่ารักค่ะ แล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดีทันสมัยกำลังเป็นเทรนด์ด้วย
สติกเกอร์แล้วก็ของติ่ง เอ็น ซี ที
ทุกครั้งที่มาสยามก็จะมาแวะดู
ไม่ได้ตั้งใจเป็นพิเศษเลยค่ะ มาเดินดูก็ happy แล้ว
สรุติตันติวิทยากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อลูกศรค่ะ ก็เป็น founder ของร้าน Daddy and the Muscle Academy ค่ะ ตอนนี้เราจะมีขายตั้งแต่เสื้อผ้า stationery ต่างๆ ค่ะ accessory ลูกค้าส่วนมากจะมีตั้งแต่เด็กไปจนถึงทำงานแล้วอะไรอย่างก็มีค่ะ ก็จะมีแบบทุกเพศทุกวัยเลย เราก็จะมี character หลักทั้งหมด สี่ ตัวก็คือจะมีคุณพ่อคุณแม่ลูกสาว จริงๆ character ที่เราวางไว้เอามาอยู่ในการออกแบบทั้งหมดของ Daddy เลย ก็คือลงไปในลายเสื้อลงไปใน message ที่เราบอกลูกค้าทั้งหมด ที่สอนสร้าง ซี ไอ ทำให้ทุกอย่างมันชัดมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Story หรือว่าเรื่องของ Mood and Tone ของแบรนด์ มันทำให้คนรู้สึกว่ามันมีความต่าง มันเลยทำให้มันเป็น word of mouth สอนเชื่อในพลัง word of mouth นะคะ Daddy จะมีความ variety ของการออกแบบค่อนข้างสูงค่ะ คอลเลกชันหนึ่งอย่างหนึ่งปีอย่างเงี้ยเราก็ออกประมาณน่าจะ ห้าถึงหก ครั้ง เราออกคอลเลกชันไม่ได้เยอะมากต่อครั้ง แต่ว่าออกค่อนข้างบ่อยและ variety ของสินค้าอะไรเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาเหมือนเซอร์ไพรส์แหละว่าว่าครั้งหน้าเราจะออกมาเป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนตั้งตารอ เราค่อนข้างให้ความสำคัญกับ location มาก ๆ เราก็จะมีการ research ว่าลูกค้าแต่ละจุดมีพฤติกรรมการซื้อเป็นยังไง แล้วจุดที่เราไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย เราเห็นแล้วว่าลูกค้าที่เดินแถวนั้นอ่ะก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่ซื้อของในราคาแบบว่าไม่ได้สูงมาก เราก็เลยเน้นไปในเรื่องของ stationery เป็นหลักแตก line product ที่ touch ลูกค้าในแต่ละกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้มันเป็นโลกที่แบบว่าทุกคนต้องเน้นความเร็ว Kerry เนี่ยเป็น tools หนึ่งแหละที่ทำให้ Daddy เนี่ยส่งของถึงลูกค้าได้เร็วฉับพลัน แล้วก็ลูกค้าค่อนข้างพอใจค่ะ ก่อนปิดโควิดนะคะ เราจะได้ลูกค้า Asian ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ลูกค้ายุโรปก็มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นหน่อย เขาอาจจะไม่ได้ไปเที่ยววัด แต่ว่าเขามาเที่ยวสยามแล้วเราเป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศด้วย คือจริงๆ ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือเราแค่อยากหาเงินไปเที่ยวญี่ปุ่น โดยที่เราไม่ใช้เงินตัวเอง ก็พอเราไปเที่ยวญี่ปุ่นได้สมใจแล้วอะในประเทศญี่ปุ่นอะเขามีแบบร้านวินเทจร้านกุ๊กกิ๊กค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเอ้ยเมืองไทยมันขาดสีสันเนาะ เราก็เลยเหมือนได้รับแรงบันดาลใจอะค่ะ กลับมาเปิดที่เมืองไทย ความใฝ่ฝันอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาของเราเนี่ยไปให้คนญี่ปุ่นได้รู้จักด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบรนด์ชื่อ อา โตเกียวค่ะ เขาก็เลยมาชวนว่า เอ้ย เรามา collab กันไหม สอนก็เลยได้มีโอกาสก็ได้ไป Pop Up Exhibition ที่ La Forêt Harajuku วันเปิดเนี่ยเหมือนมีคนญี่ปุ่นที่เขาติดตามเรามาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยอะค่ะ มาในงานนั้นค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งแบบมันน่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเอ้ยคนญี่ปุ่นจะรู้จักเราเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่คิดว่าแบบแบรนด์ไทยอะจะเป็นที่ชื่นชอบของคนญี่ปุ่นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสอนไม่ได้มองแค่ว่า Daddy เนี่ยเราจะอยู่แค่ในประเทศด้วยอะคนไทยเราอะมีศักยภาพและสอนคิดว่าก็อยากที่จะเป็นจุดหนึ่งอะค่ะที่เราเหมือน think big ทำให้สิ่งที่เราดูแลมันเป็นหน้าเป็นตาทัดเทียมต่างชาติได้ มันเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ Daddy ขับเคลื่อนได้เร็วมากๆ